ระหว่างที่ผม ทำงานอยู่ด้านในนะครับ ก็มี น้องๆเด็กๆนะครับ ล้างรถให้ ผมจะเลี้ยงส้มตำเขาส้มตำไก่ย่างนะครับ เห็นไหม นี่ทำตัวให้มีประโยชน์เห็นป่ะคนหนึ่งก็กางร่มนะครับ คนหนึ่งล้างรถมันกางร่มให้ตัวเองไม่กางร่มให้คนล้างรถเลย อะไรกันเนี่ยฮะ <laughs> เห็นไหมครับ นี่นะครับ ทางเข้ามาหมู่บ้านผมบ้านวินต้นTikTok ถ้าใครอยากมาเจอตัวผมก็มาได้นะครับ มาเจอตัวได้นะ นี่ จริงๆเด็กพวกนี้เขาโชคดีมากเลยที่มาอยู่ใกล้ผมเนี่ย เห็นทุกอย่างเลยเห็นการทำงานทุกอย่างเลย นี่นะครับ หน้าฝนนานๆทีล้างครั้งหนึ่ง คนนี้ใครเนี่ยกลางร่มนี่ชื่ออะไร
ฟีโน่
ฟีโน่ใครเป็นคนตั้งให้ <laughs> ถามกวนตีนมากเลย <laughs> ไมค์นะครับ ไมค์มาแล้วทั้งไมค์ที่มีสายยาว6 เมตร แล้วก็เป็นไมค์ที่แบบ เป็นไมค์ บลูทูธเอ้ยไม่ใช่ไมค์บลูทูธไมค์ไร้สายนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ไมค์ที่ผมเลือกมาอย่างดีเลยนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้ดีด้วยเสียงดีด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ผมเลือกมาแล้วนะเลือกมาอย่างดีเลย เข้ามาแล้ว ตอนนี้รอแค่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์จะเข้ามาวันจันทร์นะครับ วันจันทร์มิกเซอร์จะเข้ามานะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ นี่ก็เตรียม ต่อไปทีนี้ด้านหลังผมจะ ทำเป็นห้องนะครับ เป็นที่รวบรวมนะครับ แพ็คของ ผมจะมารวมๆไว้ตรงนี้แล้วก็มาแพ็คให้ทีมงานแพ็คอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับ ส่วนผมก็ทำงานที่อยู่ด้านหน้าออกกล้องออกจอนะครับ หน้าที่ผมคืออย่างเดียวไลฟ์สดแล้วก็ ทำให้คนรู้จักสินค้านะครับ ว่าสินค้าที่เรามานำเสนอนี่มันช่วยอะไรเขาได้ มีแค่นี้นะครับหน้าที่ผมแหละนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ ส่วนหนังสือพระนะครับ ผมก็กำลังเตรียมการถ่ายรูป เตรียมถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ไปลงในตะกร้าเนาะ จัดบ้านใหม่ก็สวยขึ้น พอมันสวยเราก็อยากอยู่บ้านนะอยากทำงานอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไกลนะครับทำงานอยู่ที่บ้าน โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับ